สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกันแล้วครับ วันนี้ผมพาพบตอนเดียวโฟวิน นะครับ ตัวนี้ตัวตกแต่ง GR นะครับ วันนี้ไม้เหลือกทั้ง3แบบรอคนละไล่กันนะครับ ตอนเดียวโฟวินเนี่ยครับ ราคาเริ่มต้นเลยอยู่ที่749,000นะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นการตกแต่งทั้งหมดนะครับ ที่เหลือทั้ง3คันเลยตกแต่งหน้า GR ซึ่งเป็นหน้าตัวท็อปสุดนะครับ เสียงไม่ค่อยชัดอะไรนะครับ แต่ว่าหัวใจผมยังล่อเหมือนเดิมนะครับ คันนี้แต่งไฟหน้านะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ GR สเกิร์ตหน้าถังชิ้นเลยเป็น GR กระจังหน้าเป็น GR นะครับ ช่วงล่างเราเซ็ตไม่ให้ถังคันนะครับ เป็นของ Profender ตัวท็อปสุดนะครับ ล้อมีให้เลือกถูกแบบนะครับ ล้อนี้เราจะใส่ล้อออฟโรดเลยนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งทั้ง3แบบเลยนะครับ มีตั้งแต่ตัวบันได GR ตัวบันไดเดิม ตัวบันไดแบบปกติ ตัวบันไดข้ามามีครบทุกแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ ซึ่งก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ มาเลยตัวจริงได้นะครับ หรือว่าส่งรูปส่งอะไรให้ดูนะครับ รถทำไม่นานนะครับเซ็นไฟแนนซ์ผ่านซื้อสดออกรถได้ทันทีนะครับ อย่างไงก็สนใจก็ทักหามาเดิมได้ วันนี้บอดี้มีลูกค้ามาห้าแล้วผมต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับผม